วันนี้นะครับคิมมีปัญหาใต้ตาคล้ำมากคล้ำไม่พอคือลึกเวอร์หน้าเหนื่อยตลอดนะมีแต่คนชอบถามว่าเพิ่งตื่นกินกาแฟไหมเอากาแฟเปล่าไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะชื่อว่า Dr. Buddy คือลองกินลองกินไปเรื่อยนะแล้วก็ติดใจมากแล้วก็ไป search หาว่าเอ้ยทำไมผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีจังเพราะว่ามันช่วยเรื่องผิวมันช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยก็เลยไปหาว่าของใครผลิตภัณฑ์นี้มันมาจากไหนมันเป็นของคุณหมอเว้ยคุณหมอมีคลินิกด้วยก็เลยตามมารักษาที่นี่เพราะว่าถ้าคุณหมอทำผลิตภัณฑ์ที่ดีให้เราได้เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องรักษาหน้าให้เราได้เหมือนกันก็อยากให้คุณหมอมาดูเรื่องใต้ตาด้วยเพราะว่าใช้ครีมก็แล้วอะไรก็แล้วมันยังไม่หายอ่ะมันต้องเจอคุณหมอแล้วอ่ะ
สูงมาก เอ๊ะ
ตกใจใช่ไหม
ก็แบบว่าประตูเราอ่ะมันจะพอใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หลายๆคลินิกต้องก้มแต่ว่าคลินิกนี้เป็นมาตรฐานสากล
ใช่ไหมแต่ประตู
จึงรู้สึกว่าพออายุเยอะขึ้นมาตรงนี้มันยุบลงเยอะมากเลย
เออใช่
แต่ก่อนมันจะมีแค่สีแต่ตอนนี้มันกลายเป็น
มันเป็นร่องใช่มันคนแกนหน้าเอียงเอียงนิดนึงแต่มันตอนนี้มันทำให้หน้าไม่เท่ากันคือฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเหมือนใหญ่ชอบหน้าข้างไหนอะ
ลึกลงไปใช่ จริงๆชอบทั้งสองเลย
เลิศใช่ทุกคนเราควรจะ
<laughs> จริงๆแต่ว่าจะชอบกว่า
ชอบหน้าตัวเองชอบข้างไหนมากกว่า
ถ้าได้ฉีดวันนี้จริงๆคิดว่าชอบข้างนี้มากกว่า
แต่ทำข้างเนี้ยให้เท่าข้างนั้นง่ายกว่านะ
เอาหมายถึงว่าทำข้างนี้เท่าข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ ให้เล็กข้างนี้ให้เท่าข้างซ้ายมันจะง่ายกว่า
จริงๆ คิดรู้สึกว่าข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้แค่มันรู้สึกมัน balance เพราะว่าตอนนี้เวลาถ่ายรูปมาสองฝั่ง
แค่ให้มันดูเท่ากัน มันไม่เท่า
มันมองว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกันเลย
ตรงนี้มันอ้วนกว่าข้างบนนึกออกปะมันก็เลยกลายเป็นเล็กเล็กให่ญ่ส่วนงานผิวก็ไม่ค่อยเนาะอย่างมากก็มีอันนี้สิวปะแดงๆ
ใช เล็กๆน้อยๆใช่
อ๋อน้อยน้อย
ได้กินDr. Buddy ไปแล้วก็เลยผิวก็เลยดีขึ้น
แต่พวกแผ่นนี้ก็
ใช่อันนี้กินตลอดเลย
นี่ค่ะ CM Plus นะคะช่วยเรื่องงานผิวคอลลาเจนใดๆ
ใช่ เพราะว่ากินมาสักพักหนึ่งเราก็ผิวดีขึ้นจริงสดใสขึ้นถ่ายคล่องตื่นมาก็ถ่ายสบาย
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเติมนะคะช่วงหน้าแก้มเพื่อยกตรงนี้นะคะวันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นตัว Neuramis นะคะตัวนี้ก็จะช่วยทั้งยกหน้าแก้มแล้วก็เติม volume ด้วยค่ะอันนี้จะเป็นยาชานะฉีดอีกรอบนึงปกติเป็นคนดื่มไหม
ดื่มน้ำเปล่าแล้วไง ก็มีบ้างอะมีบ้าง
คือถ้าคนที่แบบดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยเลือดมันจะหยุดยากนิดนึงเพราะว่าเกล็ดเลือดมันจะแบบฟังก์ชันไม่ค่อยดี
อ่าใช่ เออ ก็แต่คิมเป็นคนเลือดไหลง่ายมากใช่
ง่ายอยู่แล้วใช่ไหม
ก่อนมาทำก็ควรจะงดดื่ม
งด
2 ชั่วโมงหรือเปล่า
อืม
พี่ว่า2-3 วันก็ยังดี
อ่า
คือถ้าสมมติว่าอุ๊ยเมื่อคืนเพิ่งดึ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 งแล้วรุ่งขึ้นมาฉีดก็อาจจะมีโอกาสบวมได้ง่ายเป็นคนตาโตใช่ไหมเราแบบ
ตาโตมากใช่ครับ
ชอบหลับตาแล้วจะหลับตาไม่สนิท
หลับตาไม่สนิทใช่
อุ้ยเหมือนพี่เลยเราเป็นพี่น้องแน่เลยอะเราพี่หลับตามันก็จะชอบเหลือตาขาว
ถ้า เป็นพี่น้องกันเราคุณหมอต้องทำหน้าให้บ่อย
อื
จริงๆเพิ่งไปผ่าตัดมาที่มีรอยแผลเพราะว่า
อ่าหัน
เป็นคนตาโปนนิดนึงใช่แล้วก็แต่ก่อนมันหลับไม่สนิทกว่านี้คุณหมอแล้วแบบ
เออ อ่าเขาไปยกตรงนี้ใช่ไหม
ตาแห้งใช่
นะพี่ยกตรงนี้ขึ้นมา
ตัวตรงนี้มันมาด้วยอ่ะเนาะ
ตรงนี้มันก็จะใช่มันจะยกขึ้นไปด้วยพี่อาจจะตรงนี้พี่ใส่แล้วอาจจะเก็บตรงนี้นิดนึง
ตรงนี้มันยกขึ้นไปด้วย รู้สึกมันฟูขึ้นเลยอ่ะรู้สึกหน้ามันแบบ
ตึง
ใช่เหมือนเอามือมาทาบขึ้นเนี่ย
ก็เวลาที่แบบพี่ฉีดอะพี่ก็จะถามคนไข้ให้ดูแบบซ้ายขวาตลอดว่าสิ่งที่หมอกังวลกับสิ่งที่คนไข้กังวลมันไม่เหมือนกัน
แต่คุณหมอถามตลอดเลยนะว่าเอ้ยแบบเอากระจกมาให้ถามแล้วบอกว่าอยากเติมตรงนี้ไหมตรงนี้รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าในการที่เราแบบเข้าคลินิกทำหน้ามันไม่ได้ทำว่าแบบสวยในแบบหมอมันต้องสวยในแบบที่คนไข้อยากมาให้เป็น
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วของคือของน้องเติมเยอะมากไม่ได้เพราะว่าหน้าเป็นหน้าผู้ชายอ่ะมันไม่ควรจะ
เรื่องเดียว
volume เยอะ
เราให้แอปพลิเคชันทำงานด้วยหน้าที่ของมันบ้างเนาะยิ้มเราอาจจะมีร่องแก้มบ้างมีอะไรบ้างอันนี้คือ perfect คือเราจะเอาเป็นคลีโอพัตราเลยก็ไม่ได้เนาะ
อืม
โอเคนะ
ถ้าอันนี้เป๊ะชอบแต่การฉีดฟิลเลอร์นี่มันจะไม่ได้แบบบวมขึ้นมาใช่ไหมคุณหมอก็คือแบบ
ถ้าไม่ได้ไปจกปูปลาร้าหรือว่าไม่ได้กินเค็มมากๆหมูท้าก็จะไม่ได้ถึงขั้นบวมเพราะว่าฟิลเลอร์มันดูดน้ำทีนี้ถ้ากินโซเดียมเยอะแล้วเราไม่กินน้ำเนี้ยมันมีโอกาสบวมได้ค่ะช่วงบวมจะรู้สึกบวมที่สุดประมาณ
อื ม ค่ะ อืม
3-5 วันแรกไม่อยากให้บวมก็คืออย่ากินเค็มเยอะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะ
แล้วก็เรื่องนวดเรื่องไปจับอะไรหลังจากฉีดนี่จริงไหมฮะ
ๆจริงๆจับเบาๆอ่ะได้กบคอนซีลเลอร์ปกติเลยค่ะแต่เรื่องนวดหน้าของงดไปก่อน2อาทิตย์ถึง1เดือนก็คือมา
อืม
follow up ดูก่อนว่าเป็นยังไงจริงๆไม่ค่อยชอบให้นวดบริเวณที่ฉีดเองนะแต่สมมุติว่าถ้ามันไม่เข้าที่ก็คือมาที่คลินิกแล้วเดี๋ยวพี่มีวิธีจัดการเรามีเครื่องมีอะไรที่ทำให้เนื้อมัน blend เร็วขึ้นคือบางคนถ้าผิวบางมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะแบบเนื้อมันกลืนช้าเพราะฟิลเลอร์มันไม่ใช่เนื้อเราเนาะใช้เวลาในการ blend
หลังทำเนี่ยคิมรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับคือเห็นความเปลี่ยนแปลงทันทีนะคือใต้ตาคิมเนี่ยฟูขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับจากที่เคยเป็นใต้ตาที่ลึกแล้วก็คล้ำนะพอเราเติมฟิลเลอร์หน้าแก้มเสร็จเนี่ยมันก็จะช่วยดันให้ใต้ตาเราเนี่ยฟูขึ้นนะครับแล้วก็เต็มขึ้นเพราะมันเห็นผลทันทีเลยแล้วเราก็ไม่ต้องพักฟื้นนะครับที่สำคัญคือไม่เจ็บเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ BabyFace Clinic ได้เลยนะครับปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาคุยกับคุณหมอนะครับเดี๋ยวเราไปดู before after กันเลยนะครับ